มันใช่ไหม
ใช่ไหมดูดีๆ อันนี้อันนี้เห็ดอะไรพี่น้องเนี่ยเห็ดอะไรน้องมิ้นบอกว่าเป็นเห็ดดำ
น้องมิ้นเก็บมาดูโอ้มันต้องเป็นเห็ดขอนสนได้นี่น้องมิ้น
มันใช่ไหมน้องมิ้น
บ่แม่น
จ๋า
มันคือเห็ดอะไรอ่ะดอก
พี่ระดาเคยกินเด้
ดอกดอกเล็กมันก็มีนี่ตุ๊ปูติ๊ปี้อยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ยายตุ๋ยพี่ระดาเคยกินเด้
เนี่ยน้องมิ้นดูดอกเล็กมันน่ะ
เนี่ยเห็ดดำอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็ดดำ
นี่พี่เคยกินนี่พี่เคยกินนี่
อืม แล้วมันกินได้ไหมล่ะ
มันเกิดอยู่เดินน่ะ
ได้เนี่ยเห็ดดำนั่นนั่นนั่นพูดอะ
เนี่ย
พี่ระดาเคยกิน
อุ้ยนั่นน่ะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนี่ยเห็นไหม
เห็ดดำมันกินได้
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
พี่ระดาเคยกินนี่เห็ดนี่
นี่นี่นี่ดูสิ
เดี๋ยวมองดูมันหอมบ่
เนี่ยมันน่าจะกินได้เนาะ
เก็บเลยเก็บเลย
เออกินได้นะ
เออกินได้ก็
เออพี่ระดาเคยกินเห็ดนี่พี่ระดาเคยกิน
อันนี้นี่ครับ
เอาเอาเอา
อ่าเอา
แต่ว่าบ่กล้าเด้อยายตุ๋ย
เอาบ่กิน
แต่พี่ระดาเคยกินหมูมันเก็บมามันอยู่
กินได้
เห็ดดำกินได้
เดินวัดน่ะ มันอยู่เดินวัดอ่ะน่ะ
มันเหมือนเห็ดไอ้นั่นน่ะ
นี่
ที่นี่หมูพี่ระดาก็เลยว่า
น้องมินบ่เอาติ
แกงแกงแกง
เอาไหม
มันหอมได้ยายตุ๋ยเจ้าดมมึงดู
อืม
โอ้ย
กินได้นะ
อยากเจอหมูเด้เนาะ
เอาติล่ะเอาน้องมินเอา
นี่พี่ระดาเคยแกงน้องมิ้นจ้า
เอาโลด
เอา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 เห็ดดำบ่เห็นบอกเขาลง YouTube อ่ะน่ะ
เอาเอาไป
ยายตุ๋ยเอาไปถามมาดามแดงนะพี่ระดาเคยกินเห็ดนี่เคยกินเทื่อนึงนี่มันเป็นกลุ่มเป็นกอเลยเก็บอยู่เดินวัดเด้พี่ระดาเก็บอยู่เดินวัดเด้
มันนอกจาก เออนี่นะมันอยู่ในหญ้าสิแหละ
เออบัดนี้ว่า
โอ้ได้ได้ตุ้ยเสียไปล่องไปกินเบิ่งเด้อพี่ระดา
เอออันนี้เอาพี่ตุ๋ยเอามา
กินได้
พี่ระดาเคยกินอยู่แต่ว่าบ่ค่อยแน่ใจปานไหนนะ
มันคือเอาบ่เอาหญ้าก็สิ
แต่ว่าพี่ระดาเคยกินนะมันอยู่เดินวัดไหมพี่ระดาเก็บ
โอ้ เออนั่นเอาโลด
หมูก็เลยว่าอัน
ก็เอิ้นเห็ดหญ้าเห็ดดำกินได้อยู่
อันอันหมูพี่ระดาก็เลยแกงแกงพี่ระดามันหอมหอมมาจันว่าก็เลยพากันเอาเข่าใส่เด้
ก็แต่นั่นอันหมูแก่ๆน่ะเดี๋ยวยายตุ้ยก็สิเอาไปเฮ็ดเชื้อคือกัน
อันนี้ก็ไปปลูกเชื่อถ้ายายตุ๋ยเธอมันกินได้เนี่ยเอาใส่นี่ใส่มันไปไหนนี่ใส่นี่เออยายตุ๋ยเอาไปนี่แกงมันหอมไหมยายตุ๋ยดมมึง
อืม
หอมมัน
อืมหอมอยู่ตัวน่ะ
กินได้อยู่
มันหอมพี่ระดาเคยกินเทื่อนึงนี่เฮ็ดนี่
เอาเอาไปแกงแม่มใส่กันโลด
แกงนุ่มนุ่มแกงนุ่มนุ่ม
เอาเอามีดมาตัดขาดูมีดมาตัดขาดู
เจ้าสิบ่ไปปลูกตี
เอาปลูกน้ำตัดขาไปกินน้ำ
เออบ่ตัดปลูกบ้านเนาะเอาไปโลด
อืม เอาไปกันปลูกเอายัดลงไปแม่นโลด
นี่ล่ะมันเกิดจังซี่ล่ะพี่ระดาเก็บนะ
เออเอาเอาไปปลูกเอาหางไปปลูก
เอาเอาไปบ่ไหนยายเอาไปบ่นี่
เอาเอามาใส่ดู
เอาเจ้าไปใส่ใกล้ๆค้อนเด้อ
เออเอาใส่กระตาขอนใส่ท่านกระตาพี่
เขาเลยลง YouTube อยู่มันเกิดในหญ้าจั่งซี้ล่ะกินได้
อยู่ใส่นี่บ่ พี่ระดาเคยกิน
เออ
ยายสิว่า
มันจั่งมันมันคือจั่งเห็ดเผิ้งบ้านเราน่ะ
มันหอมหอมพี่ระดา
อืม
อันอันพี่ระดาอันอันนุ่มนุ่มแกงหอมหอมอัน
เอามันมามันมาเกิดน้ำมันหยังคือว่ามีหากใหม่อยู่แถวนี้
มันเกิดน้ำยานี่แหละ
เอาอันนี้มันเห็ดอีหยังนี่
โอ้ยอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้
อันนี้คือเห็ดอะไรเนี่ยมันกินได้ไหม
เพื่อนเขาว่ากินได้แต่พี่ระดาไม่แน่ใจจ้ะ
นี่มีสามดอก
สามดอกบักงามเลยเนาะยาย
อืมนี่
เอาเอามาว่างน้ำกันงามๆที่
เออ
แล้วจังล้างมืออ่ะ
นี่
อ๋อ
งามบ่
มันคือเห็ดอันนั้นเนาะเห็ดถ่านเนาะ
คือเห็ดอีหยังคือ
คือเฮ็ดดินเนาะ
คือยังอ่ะเห็ดทานมันสิเป็นนั่นแกนแกนแกนเนาะคันบ่แม่น
ดำบาง จ้ะ
บ่ได้ดอก
อืม
มันบ่สิแม่นเฮ็ดทานบก
เห็ดเบื่อเห็ดเบื่อ
ต้องเสี่ยง
แต่ว่าอันบ้าน